ร้านอาหารใต้ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะได้รับรางวัลการันตีความอร่อยจากเว็บไซต์ต่างๆ มากมาย
คุณหมูเจ้าของร้านครัวคุณอิ้นกับสูตรอาหารใต้รสนครที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายมาเป็นร้านอาหารระดับตำนานกว่า 13 ปี และมีถึง 8 สาขาในกรุงเทพ
ความอร่อยของอาหารใต้ครัวคุณอิ้น มาจากพริกแกงสูตรพิเศษที่คุณอินเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเอง จะใช้พริกยอดสนแห้งที่ให้รสเผ็ดปานกลาง แถมยังแฝงรสหวานเอาไว้เล็กน้อย และพริกขี้นกสดทีเด็ดที่ให้รสเผ็ดแบบร้อนแรง เพิ่มกลิ่นหอมมากขึ้นไปอีก
อีกหนึ่งความพิเศษคือจะอยู่ที่กะปิจากจังหวัดบ้านเกิด นครศรีธรรมราชมีกลิ่นหอมเนื้อเนียนละเอียดเป็นกะปิแกงที่ให้รสเค็มจัด ใส่เข้าไปในตอนทำพริกแกงพร้อมเครื่องเทศต่างๆนำมาตำด้วยครกหินเพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นและหอมเครื่องเทศเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามแบบฉบับคนนครแท้ๆ
เมื่อทุกอย่างพร้อมนำวัตถุดิบไปผัดในกระทะร้อนๆปรุงรสเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้คั่วกลิ้งจานนี้พิเศษขึ้นไปอีกอยู่ที่กะปิน้ำพริกที่มีรสหวาน สีสวยคั่วจนเครื่องแกงซึมเข้าเนื้อกลิ่นหอมโชยออกมา ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
คั่วกลิ้งที่ผัดมาแบบร้อนๆ เนื้อหมูที่นุ่มและไม่แห้งจนเกินไป ทานพร้อมข้าวสวยคำโต เข้ากันได้ดีแบบไม่มีที่ติ ต้องยอมรับเลยว่าคั่วกลิ้งร้านนี้ โดดเด่นในเรื่องของพริกแกง ตามคำล่ำลือจริงๆ
ร้านครัวคุณอิ้น กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon 1 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.